มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งไหม ถ้าเธอคิดว่าหัวใจมีอะไรที่ยังมืดดำ มีเรื่องค้างใจมากมายที่คิดจะทำ แต่ก็เผลอให้ใจตกต่ำ อยากจะย้ำสำคัญจริงๆ กรุณาฟังธรรมฟังให้หมดหมดหมด แล้วความเครียดจะลดเป็นความจริง เธอจะมีไป
ครับสวัสดีครับผมกฤษณาแสงแก้วนะครับอยู่ที่บ้านวัดตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้จะไม่ ในคลิปก่อนๆนะครับผมเคยแนะนำ วิธีเสียบยอดฟักข้าวนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ ปฏิบัติให้ดูนะครับในคลิปนี้ก็เลยจะมา ปฏิบัติให้ดูนะครับวิธีเสียบยอดฟักข้าวนะครับคือลักษณะของฟักข้าวจะมีทั้งเพศตัวผู้และตัวเมียนะครับมีทั้งต้นตัวผู้และตัวเมียนะครับ ส่วน เวลาเราปลูกนะครับปลูกมามันเป็นต้นตัวผู้นะครับเราก็จะเอายอดของ ตัวเมียไปเสียบนะครับลูกที่ใหญ่ๆนะครับเลือกต้นที่ลูกใหญ่ๆนะครับไปเสียบต้นตัวผู้นะครับเราก็จะได้ฟักข้าวที่เป็นต้นตัวเมียนะครับ <coughs> วิธีเลือกนะครับวิธีเลือก เลือกยอดนะครับยอดของตัวเมียที่เราจะไปเสียบนะครับเลือกก็ลักษณะแบบนี้นะครับคือเป็นยอดที่มีลักษณะอวบๆอ้วนๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ความยาวประมาณหนึ่งฟุตนะครับความยาวประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ครับเราได้ ยอดตัวเมียนะครับยอดตัวเมียก็เลือกตามที่ผมบอกนะครับประมาณหนึ่งฟุตนะครับประมาณหนึ่งฟุตที่เราจะมาต่อกับ ของตัวผู้นะครับที่มาต่อกับ เถาของตัวผู้นะครับส่วนเถาของตัวผู้นะครับเราก็จะเลือกเถาที่เป็นในลักษณะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับส่วนที่บางบางคนเขาจะต่อกับ เถาที่เป็นสีเขียวๆนะครับผมลองแล้วนะครับไม่ค่อยติดนะครับก็ลักษณะที่ ประมาณนิ้วก้อยนะครับประมาณขนาดนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับแต่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับก็จะ ติดดีนะครับลองแล้วนะครับ ส่วนวิธี นะครับ อุปกรณ์นะครับคือใช้มีดนะครับใช้มีดที่คมนะครับคัตเตอร์ก็ได้นะครับแล้วก็เทปพันนะครับเทปพันกิ่งนะครับในท้องตลาดทั่วไปก็ได้นะครับส่วนผมใช้พลาสติกนะครับที่ เป็นผ้ายางขออภัยนะครับเป็นผ้ายางที่ใช้คลุมกันฝนนะครับมาตัดลักษณะเป็นยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ปอฟางนะครับมัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีผ่านะครับผ่ากิ่ง หรือเถาตัวผู้นะครับก็ผ่าในลักษณะแบบนี้นะครับเกือบขาดนะครับออกมาเกือบขาดนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ผ่านะครับ ดูดูการผ่านะครับ ครับในขนาดนี้นะครับผ่าให้เป็นรูปตัว V นะครับตัว V ในลักษณะแบบนี้ นะครับส่วนสมมุติว่าด้านล่างนะครับด้านล่างเป็น ลำต้นที่ที่มาจาก จากพื้นนะครับที่มาจากพื้นขึ้นมานะครับส่วนตรงนี้เป็นยอดนะครับถ้าถ้ามันติดแล้วเราก็ตัดตรงนี้นะครับหรือไม่ตัดก็ได้นะครับเราจะต่ออีกกิ่งอื่นให้เยอะๆก็ได้นะครับแล้วก็ ลองลองดูนะครับ สำหรับยอดตัวเมียนะครับยอดตัวเมียก็ บากให้เป็น เอ่อปากฉลามนะครับเป็นปากฉลามนะครับ
นี่พอจิตของเราเป็นผู้รู้แล้วในขั้นของการเจริญปัญญาเนี่ยบทเรียนสุดท้ายแล้วนะของพระพุทธเจ้าอันที่หนึ่งศีลสิกขาเราตั้งใจรักษาศีลไว้ก่อนอันที่สองจิตสิกขาทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตที่เคลื่อนจิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พอจิตตั้งมั่นแล้วก็เข้าสู่บทเรียนที่สามเรียกว่าปัญญาสิกขา
หัก ใช้ยอดใหม่นะครับ
ปัญญาสิกขาปัญญาเนี่ยคือการรู้ความจริง
เขาอวบเกินไปนะครับอวบเกินไป
อะไรความจริง
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ความจริงของอะไรความจริงของตัวทุกข์
แต่อย่าให้มันหักนะครับ
อะไรเป็นตัวทุกข์กายนี้แหละตัวทุกข์ใจนี้แหละตัวทุกข์ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่อื่นทุกข์ก็อยู่ที่กายที่ใจนี่แหละ แล้วเราจะทำกรรมฐานนะเราจะมาเรียนความจริงของกายของใจ เรียกว่าเรียนตัวทุกข์นี่แหละ
โอเค
ท่านว่านะสังคิตเตนะสังขา
นะครับ ก็เหลือประมาณ
ทุกขาโดย
สาม
อุปาทานขันธ์
สามข้อแบบนี้นะครับสาม สามช่วงใบนะครับ
ที่ตั้งของความยึด
บางคนเขาก็จะพอพอต่อเสร็จเขาก็จะตัดช่วงนี้ทิ้งให้มันแตกมาใหม่นะครับแต่ผมปล่อยให้มันยาวไปเลยนะครับ
ให้รู้ หน้าที่เราจะ การเจริญปัญญานะ
วิธีเสียบนะครับวิธีเสียบ
รู้ความจริงของขันธ์
ด้านล่าง
ของกาย
นะครับด้านล่างนี้เป็นเป็นพื้นนะครับมาจาก
ของจริงของขันธ์ห้าคืออะไรคือไตร
มาจากดินนะครับ เราก็
ปรากฏ
เวลาผ่านะครับมันก็จะมีด้าน
เป็นอสุภะ ไม่ใช่ไตรลักษณ์
ด้านหน้าแคบกับด้านหน้ากว้างนะครับ
พิจารณาว่า
เราใช้ด้านหน้ากว้างนะครับสัมผัสกับ กับเถาที่ขึ้นขึ้นมาด้านนี้นะครับด้านด้านล่างที่มาจากพื้นนะครับเพราะว่าให้น้ำเลี้ยงนะครับมันจะตรงกันนะครับน้ำเลี้ยงของท่อท่อน้ำเลี้ยงมันจะตรงกันนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ คือถ้าดูดมาจากพื้นนะครับดูดดูดอาหารมาจากพื้นก็ส่งขึ้นมาด้านนี้ได้เลยนะครับถ้าในการต่อไปนะครับเราก็จะตัด เถาด้านด้านบนนี้ทิ้งนะครับก็จะเหลือแต่ยอดของ ตัวเมียที่มาเสียบนะครับส่วนวิธีพันนะครับวิธีพันก็พันเหมือนกับ เอ่อ ตอน เหมือนกับต่อกิ่งทั่วไปต้นไม้ทั่วไปนะครับพัน ให้แน่นพอสมควรนะครับ
เวลาที่เราคิด เราจะดูกายดูใจตัวเองนะกระทั่งคิดเรื่องร่างกายนะร่างกายนี้เปื่อยเน่าไปนานก็ตายก็นั่งคิดไปเรื่อย ถามว่าเราเราจะรู้กายรู้ใจไหมไม่รู้
แบบนี้นะครับ
เมื่อไรคิดเมื่อนั้นไม่รู้นะเมื่อไรรู้เมื่อนั้นไม่คิดนะแต่คิดกับรู้เราศัตรูกันเลย งั้นเราคอยรู้ทันนะคอยรู้ทันจิตหนีไปคิดรู้รู้รู้ในสุดตัวรู้เกิด
ใช้เชือกปอฟางมัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตัวรู้เกิดแล้วเนี่ย ดูกายทำงาน
หรือมีเทคนิคดีๆกว่านี้ก็โอเคนะครับใช้ได้
วิธีดูกายทำงานทำยังไงวิธีดูใจทำงานยังไง
ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ
เมื่อได้ตรัสรู้แล้วบางคนบางคนนะ ที่มีบารมีเก่ามาก่อนเคยเจริญปัญญามาได้
ทีนี้
มาก่อน ทันทีที่ตัวรู้
เราจะอยู่ได้กี่วันนะครับบางคนก็
ขันแยกทันทีเลย
ใช้เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันแล้วก็แก้
ร่างกายส่วนร่างกาย ความคิด แยกไปอยู่ต่างหาก
แก้เทปพันกิ่งนี้ออกนะครับแต่ผมทิ้งไว้นะครับ
กุศลอกุศลแยกเป็นส่วนหนึ่งจิตเป็นส่วนหนึ่ง
ทิ้งไว้จน
ขันมันแยกได้อาจจะไป
จนยอดมันเจริญเติบโตหรือติดดีแล้วนะครับ
ธาตุเป็น พักผ่อน แต่ถ้า มี
ติดดีแล้วเราก็
มามามี
สังเกตดูว่าว่ายอดนี้มันเหี่ยวหรือเปล่านะครับ หรือมัน
เที่ยวสอบสอบ
เจริญเติบโตเพิ่มเติมไหมนะครับ ถ้าเจริญเติบโตเพิ่มเติมก็แสดงว่ามันติดนะครับ เราก็
เฉยๆคือ
ดึงออกได้นะครับ
ยังไม่ได้เดิน
ถ้าดึงเร็วเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ตรงที่เราเชื่อมต่อมันจะหักนะครับหรือมีอะไรไปสัมผัสมันก็จะทำให้หักได้นะครับ
ด้วยปัญญา
ก็
ปัญญาคือการเห็นความ
ก็ ดูนะครับว่ามันมันติดดีหรือยังนะครับ ค่อยค่อย
ถ้าถ้า
ค่อยเอาออกนะครับ แล้วก็ใช้ไอ้ปอตัวนี้แหละครับใช้เทปที่นี้เราเราก็มัดไว้นะครับ มัด
เดินนั่ง
หมายไว้นะครับ หมายไว้ว่า
เห็นความสุข
ว่าเราได้ต่อตรงนี้นะครับ มัดไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงที่ที่ต่อนะครับ ก็
เห็นกิเลส
ถือว่าเสร็จนะครับ
จิต
เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูนะครับ ผมสังเกตดูนะครับ ผมเคยทำแล้วมันไม่ติดนะครับ ก็มัดไว้นะครับ มันก็จะออกรากได้นะครับ ก็แสดงว่ามันเราสามารถตอนได้นะครับ แต่ว่า
รู้
รากอาจจะไม่โอเคเหมือนกับ
หลายตัว
เหมือนกับเรา
ตาก็รู้
ใช้เมล็ดนะครับ ในการเพาะนะครับ
ในความเป็นจริงเราไม่
ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิธีการเสียบยอดฟักข้าวนะครับ ส่วน ท่านที่ได้เมล็ดฟักข้าวหรือต้นฟักข้าวเป็นตัวผู้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราสามารถเสียบยอดได้นะครับ ให้ลักษณะ มันแก่
อย่างบางคนนะไม่ฉลาด
นะครับ ประมาณนี้เราก็เสียบได้นะครับ เราจะเสียบกี่ยอดก็ได้นะครับ ในต่อพอเว้นระยะสัก วาหนึ่งหรือสองช่วงแขนหรือแขนหนึ่งเราก็เสียบอีกยอดหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะมีตัว ตัวเมียนะครับ เป็นระยะระยะระยะไปนะครับ ส่วนตัวผู้แตกยอดมาแล้วก็ตัดทิ้งนะครับ สำหรับท่านที่สนใจคลิปอื่นๆนะครับ หรือสั่ง ซื้อเมล็ดฟักข้าว ต้นกล้าฟักข้าวก็ เข้าไปดูในเว็บบล็อกข้างล่างนะครับ ข้างล่างของวิดีโอจะมี เว็บบล็อกอยู่มีเบอร์โทรอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งไหมถ้าเธอคิดว่าหัวใจมีอะไรที่ยังมืดดำมีเรื่องค้างใจมากมายที่คิดจะทำแต่ก็เผลอให้ใจตกต่ำอยากจะย้ำสำคัญจริงๆกรุณาฟังธรรมฟังให้หมดหมดหมดแล้วความเครียดจะลดเป็นความจริง เธอจะมีปัญญาและงดงามอย่างยิ่ง ถ้าฟังธรรมจริงจริง